ข้อ แปด นะคะ โจทย์ให้ a b c x แล้วก็ y เป็นจำนวนเต็ม แล้วให้เราพิสูจน์ว่าข้อ แปดจุดสาม ถ้า a น้อยกว่า ศูนย์ แล้ว ax จะมากกว่า y ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y อันดับแรกการพิสูจน์เราก็ให้ในโจทย์เนี่ยเขาพูดถึงแค่ a x แล้วก็ y เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะให้แค่ ax กับ y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะคะ ให้ ax แล้วก็ y เป็นจำนวนเต็ม ทีนี้การพิสูจน์ขาไปของเรา เราก็จะสมมุติให้ a น้อยกว่า ศูนย์ และ ax มากกว่า y ax มากกว่า ay เนื่องจาก เนื่องจาก a น้อยกว่า ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ มากกว่า a เนี่ย เนื่องจาก a น้อยกว่า ศูนย์ หรือ ศูนย์ มากกว่า a เราก็จะได้ว่า ศูนย์ ลบ a เป็นจำนวนนับ นั่นคือ ศูนย์ลบ a ก็เท่ากับลบ a ซึ่งเป็นจำนวนนับค่ะจำนวนนับนะและ และ ax ก็มากกว่า ay จะได้ว่า ax ลบ ay เป็นจำนวนนับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เนื่องจาก ax มากกว่า ay ทีนี้เราก็เอา ay ไปลบทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้ ax ลบ ay ฝั่งนี้ก็เป็น ay ลบ ay ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม ay ลบ ay ฝั่งนี้ก็เป็นศูนย์ ทีนี้เราเห็นตัวร่วม a ใช่ไหมคะ เราก็ดึง a ออกมานอกวงเล็บ ก็จะได้เป็น a คูณ x ลบ y มากกว่าศูนย์ ทีนี้พอเราได้บรรทัดนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะทราบว่า a กับเอ่อ x กับ y อะอะไรมันมากกว่ากันอยู่ หรือว่าน้อยกว่ากันอยู่ใช่ไหม ทีนี้เราก็เลยต้องจำกัด a โดยการคูณด้วยส่วนกลับของ a แต่เราอะรู้อยู่แล้วว่า เอ่อ a เนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นอะเราก็ต้องคูณด้วย หนึ่งส่วนลบ a ค่ะ คูณทั้งสองข้างเลยนะ ส่วนลบ a นี้ แล้วเราก็จัดรูปหน่อย a คูณ หนึ่งส่วน ลบ a x ฝั่งนี้ก็เป็นศูนย์ ก้อนนี้ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ a ส่วนลบ a ใช่ไหม ซึ่งก็คือลบหนึ่ง เราก็เขียนเลยว่าลบหนึ่งคูณ x ลบ y มากกว่าศูนย์ ก็จะมี x ลบ y มากกว่าศูนย์ กระจายลบเข้าไปก็จะได้ ลบ x ลบ ลบ y มากกว่าศูนย์ ลบ x ลบลบ y ก็คือลบ x บวก y มากกว่า ศูนย์ ทีนี้เราก็คูณด้วยบวกด้วย x ทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้เป็นลบ x บวก y บวก x มากกว่าศูนย์บวก x ฝั่งนี้ลบ x บวก x ก็เป็น ก็จะเหลือแค่ y มากกว่า x พอเราได้อย่างนี้แล้วขากลับเอ่อขาไปของเราก็สามารถสรุปได้แล้วนะคะว่า นั่นคือ y ลบ x เป็นจำนวนนับ ดังนั้น y ต้องมากกว่า x หรือว่า x มากกว่า y เอ่อหรือว่า x น้อยกว่า y นั่นเองค่ะ เมื่อเราพิสูจน์ขาไปแล้วนะคะ เราก็จะมาพิสูจน์ขากลับกัน แล้วเราจะสมมุติให้ a น้อยกว่าศูนย์ สมมุติ a น้อยกว่าศูนย์ หรือว่าศูนย์มากกว่า a <coughs> มากกว่า a จะได้ว่า ศูนย์ลบ a เป็นจำนวนนับ นั่นคือ ก็คือศูนย์ลบ a ก็เท่ากับลบ a ซึ่งก็เป็นจำนวนนับ และเราจะให้ x น้อยกว่า y หรือ y มากกว่า x เนี่ย นั่นก็คือ y ลบ x เป็นจำนวนนับ เนื่องจาก เนื่องจากว่าลบ a ของเราเนี่ยเป็นจำนวนนับ y ลบ x ก็เป็นจำนวนนับ จำนวนนับคูณจำนวนนับก็ยังเป็นจำนวนนับอยู่นะคะ ใช้ได้ ลบ a คูณ y ลบ x เป็นจำนวนนับ ดังนั้น ลบ a คูณ y ลบ x ก็เท่ากับ ลบ a คูณ y ลบ x เราก็จะได้ ลบ a คูณ y ลบ ลบ a คูณ x ก็เท่ากับ ลบ ay ลบ a คูณ y ก็เป็นลบ ay แล้วก็ลบ ตรงนี้ก็เป็นลบหนึ่งคูณ a ลบหนึ่งคูณ a แล้วคูณด้วย x บรรทัดต่อไปเราก็จะได้ ก็จะได้ลบ ay ลบ ลบหนึ่งคูณ ax นี้ จะได้ ลบ ay บวก ax หรือว่า ax ลบ ay นั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถพิสูจน์ขา กลับของเราได้แล้วนะคะว่าดังนั้น ax ก็มากกว่า ay อันนี้ก็คือข้อแปดของเราค่ะ